สวัสดีค่ะนักเรียนทุกท่านคะวันนี้ครูอ้อก็จะมาสอนการตั้งประโยคนะคะในรูปแบบของปัจจุบันและอดีตนะคะ มาดูกันเลยค่ะ บนกระดานนะคะครูอ้อจะเขียน Verb sein นะคะคือรูปแบบปัจจุบัน waren คือรูปแบบอดีตนะคะ ก่อนอื่นเราจะมา เขียนสูตร ก่อนนะคะ ถามถ้าเราจะถามนะคะ ก็ กริยาบวกประธานหรือเรียกอีกอย่างหนึ่ง Prädikat นะคะ Subjekt นะคะ จุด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 แล้วก็ใส่เครื่องหมายคำถามนี่คือสูตรการถามนะคะ ในรูปแบบปัจจุบันนะคะ เราจะหาประธานมานะคะครูอ้อจะใช้คำว่าเธอนะคะเราก็เขียนเธอลงตรงนี้นะคะเธออยู่นะคะ อยู่ ที่ไหน ตอนนี้ นะ เธออยู่ที่ไหนตอนนี้นะคะ อ่า เวลาคำตอบของเรานะคะคำตอบของเราเราก็จะเอา Subjekt ขึ้นนะคะ Subjekt บวกด้วย Prädikat นะคะ แล้วก็ใส่จุดนะคะ นี่คือโครงสร้างของที่เรา ของ ที่เราจะตอบนะคะ ถามเธอตอบ นะคะ คนตอบจะต้องตอบฉัน ich Verb sein คือ bin นะคะ bin zu Hause zu Hause อ่า ฉันอยู่ที่บ้าน นะคะคำถามคือเธออยู่ที่ไหนตอนนี้คำตอบคือฉันอยู่ที่บ้านนะคะ ภาษาเยอรมัน Wo bist du jetzt คำตอบ Ich bin zu Hause นะคะ ต่อไปรูปแบบของอดีตนะคะครูจะใช้ waren นะคะ โครง ถามนะคะถามเอาดูเหมือนเดิมนะคะใช้ดูดูแปลว่าเธอ อ่า เธอได้อยู่ อ่าที่ไหน เมื่อวาน อ่า เวลา สิบแปด นาฬิกา อ่า Wo warst du gestern um achtzehn Uhr คำตอบ ฉันได้อยู่ที่บ้านเมื่อวานนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะอ่า Wo warst du gestern um achtzehn Uhr? Ich war gestern um achtzehn Uhr zu Hause นะคะนำไปใช้นะคะอ่าวันนี้ครูอ้อก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ วันนี้ขอลาแล้วค่ะ Auf Wiedersehen บ๊ายบายค่ะ